อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็เป็นสัปดาห์ก่อนสอบเนาะเดี๋ยวเราจะมีการสอบในสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์นะครับจะทำการอ่าติวข้อสอบให้นะครับอันนี้เป็นแนวข้อสอบสำหรับวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันเนาะอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่ะมาข้อสอบนะครับเราก็จะแบ่งเป็นแบบหลายแบบเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่มีจำนวน สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนนนั่นเองนะครับอ่ะมาดูข้อแรกนะครับข้อสอบข้อสอบข้อแรกนะครับอ่านักเรียนลองอ่านดูโจทย์ดูนะครับข้อใดมีความหมายว่าฉัน จำได้ไหมคำว่าฉันคือคำว่าวอนะครับวอก็คือข้อที่อะไรข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับข้อที่หนึ่งเนาะอ่านะครับข้อที่หนึ่งอ่าโอเคต่อไปนะครับ ข้อสองนะครับอ่ะข้อใดนะครับมีความหมายว่าเขาที่เป็นผู้ชาย เขาเนี่ยเราเรียนไปแล้วคำว่าเขาคือคำว่าทาเนาะคำตอบมันก็จะมีอยู่สองข้อก็คือสามกับสี่อ่ะแต่คราวเนี้ยเขาเนี่ยมันต้องใช้เพศให้ถูกด้วยถ้าสมมุติว่าเขาผู้ผู้ชายเนี่ยคือตัวไหนครับระหว่างข้อสามกับข้อสี่ ก็คือข้อสี่นั่นเองเนื่องจากว่าอะไรคำว่าเขานะครับมีความมีที่แปลว่าผู้ชายเนี่ยก็คือตัวหมายเลขสี่นะครับนักเรียนสามารถสังเกตได้จากอะไรก็คือตัวผางของมันผางคือตัวอักษรข้างของมันที่เคยสอนไปก็คือมันจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ คำนี้จะบอกถึงเพศหญิงนะครับคำนี้นะครับก็จะกลายเป็นคำคำว่าเขาที่เป็นผู้ชายเนาะอ่ะต่อไปข้อที่สามครับข้อใดมีความหมายว่าคุณครูนะครับคุณครู น่าจะตอบได้มั้งเพราะว่าปกติเรียกอยู่แล้ว อ่าถูกต้องนะครับตอบข้อที่หนึ่งนะครับคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อนะครับมีความหมายว่าคุณครูนะครับ ถัดมานะครับข้อที่สี่นะครับข้อใดไม่ได้นะครับไม่ใช่นั่นเองไม่ใช่คือไม่ใช่นะอ่ามีเส้นใต้สองเส้นนะครับความหมายของคำว่า how คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่สามนั่นเองนะครับถัดมาข้อที่ห้านะครับเอ้ยข้อที่ห้านะครับบอกว่า ฉุยนะครับหรือบางคนอ่านว่าเฉยก็ได้นะครับมีความหมายว่าอย่างไร นะครับเฉย มีความหมายว่าอะไรหรือฉุยนะครับมีความหมายว่าอะไร ตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปข้อที่หกครับคำว่าหลิวเฉียเซิงหลิวเฉียเซิงมีความหมายว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเนาะคำว่าเฉวยเชิงนะครับมีความหมายว่าแปลว่าเอ่อนักเรียนนะครับส่วนหลิวเติมเข้าไปเลยกลายเป็นว่านักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับนักเรียนแลกเปลี่ยน ถัดมาคำที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดคำว่าต้าเฉวยต้าเฉวยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับต้าเฉวยในภาษาไทยเนี่ยว่ายังไง อ่าคำตอบที่ต้องคือต้าต้าเป็นความหมายว่าใหญ่เนาะชั้นเรียนที่ใหญ่ที่สุดคือชั้นเรียนก็คือมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับมหาวิทยาลัย ส่วนถ้าเป็นประถมศึกษาประถมศึกษาคืออะไรครับจำได้ไหมอันนี้จะเป็นถ้าประถมศึกษาจะเป็นเสี่ยวเฉวยนะครับเสี่ยวเฉวย ถ้าเป็นมัธยมจะเป็นจงเฉวยนะครับถ้าเป็นมหาลัยก็จะเป็นต้าเฉวยนะครับส่วนอาชีวะอาจารย์เอามาหลอกอ่ะตรงนี้นะครับเนาะอ่ะถัดไปข้อที่แปดนะครับ ข้อใดมีความหมายว่าปวชปวชข้อไหนครับ อ่าโอเคนะครับได้ยินละอ่ะนักเรียนคำว่าปวชเราใช้คำว่าจงเจียนนะครับจงเจียนจงเจียนแปลว่า เอ่อนักเรียนปวชแต่ถ้าเป็นปวสนะครับเราจะใช้ข้อหนึ่งก็คือต้าเจียน ต้าเจียนนะครับต้าเจียนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อแปด ต่อไปเป็นข้อเก้านะครับข้อใดมีความหมายว่าช่วยเหลือช่วยเหลือ ก็คือปังปังจู้นั่นเองนะครับปังจู้นะครับอ่าปังจู้แปลว่าช่วยเหลือต่อไปข้อสิบ ข้อใดมีความหมายว่าคนจีน คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ สองนั่นเองนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะครับก็คือคำว่าจงกัวเหรินนะครับคราวนี้นักเรียนลองมาดูนะครับอ่ะถ้าเป็นข้อหนึ่งเนี่ยคำว่าจงกัวจงกัวคำเดียวจะมีความหมายว่าเอ่อแปลว่า เอ่อประเทศเนาะเติมคำว่าเหรินที่แปลว่าคนจงกัวเหรินจงกัวเหรินเลยแปลว่าคนนะครับคนประเทศจีนหรือคนจีนนั่นเองนะครับส่วนข้างล่างเป็นประเทศอะไรเอ่ยไทกัวไทกัวเสียงเหมือนอะไรประเทศไทยเนาะก็เป็นไทกัวนะครับไทกัวเหรินไทกัวเหรินนะครับเนาะ อ่ะถัดไปนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า同学们再见同学们再见ข้อ同学们再见แล้ว B นะครับจะตอบว่าอะไร B ตอบมาว่าเหล่าชื่ออ่ะคนที่เราว่าถ้าสมมติว่าเราคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าลาก่อน อ่ะคนที่ตอบกลับมาก็ต้องตอบว่าลาก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าใจเจี้ยนแปลว่าลาก่อนเพราะฉะนั้นตอบข้อสองนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสิบสองนะครับ 他们是แล้วตามด้วยคำว่าอะไรนะครับและอ่า他们是จุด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 แล้วแปะเว้นให้นักเรียนเติมและสังเกตว่าเป็นเครื่องหมาย question mark ก็คือเป็น question เป็นเครื่องหมายคำถามนั่นเองต่อไป B บอกว่า他们是我们的好朋友我们的好朋友我们的好朋友ก็คือแปลว่าอะไรครับเพื่อนยังไงเพื่อนสนิทนั่นเอง好朋友เนาะอ่ะ我们的好朋友เลยแปลว่าเพื่อนสนิทของใครของใครของฉันก็คือคำว่า我们กลายเป็นเพื่อนสนิทของฉันเขาพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันคราวนี้นะครับเราจะตอบว่าอะไรล่ะถ้า B ตอบมาว่าพวกเขาคือเพื่อนสนิทของฉันอ่าข้อสอบก็เลยต้องตอบเป็นข้อที่สามนะครับที่แปลว่าฉุยเพราะคำว่าฉุยเนี่ยเราเคยได้ยินแล้วว่ามันแปลว่าใครถูกไหมอ่ะถ้าทวนใหม่ก็คือข้อ A บอกว่า他是谁他们是谁他们是谁แปลว่าเขาพวกเขาเป็นใครนะครับพวกเขาเป็นใคร B ตอบมาว่า他们是我们的好朋友พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทของพวกฉันนั่นเองนะครับสิบสองจะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปสิบสาม请问你叫什么จุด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 เว้นไว้ให้เติมและ question mark B ตอบมาว่า我叫หวางเหวิน我叫หวางเหวินฉันชื่อว่าหวางเหวินอ่ะคราวเนี้ยเขาบอกชื่อมาชื่อเขาว่าหวางเหวินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะถามว่าอะไรอ่าถูกต้องเราจะถามว่าคุณชื่ออะไรใช่ไหมครับคำว่าชื่อในภาษาจีนเนี่ยเราใช้คำว่าหมิงจื่อหมิงจื่อเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อที่สองนั่นเองนะครับหมิงจื่อนะครับหมิงจื่ออ่ะส่วนคำว่าซิ่งเนี่ยแปลว่านามสกุลนั่นเองนะครับนามสกุลเนาะไม่เกี่ยวกันก็คือถ้าเขาจะถามซิ่งเนี่ยเขาจะใช้คำว่าหนีนกุ้ยซิ่งอะไรเงี้ยเนาะมันเกิดไม่ใช้คำประโยคนี้นะครับต่อไปข้อสิบสี่นะครับหากนักเรียนบอกว่าฉันเป็นคนไทยหากนักเรียนบอกว่าฉันเป็นคนไทยจะพูดว่าอะไรจะพูดว่าตามข้อไหนอ่าถูกต้องนะครับ我是泰国人แปลว่าฉันเป็นคนไทยนั่นเองนะครับต่อไปข้อสิบห้านะครับตัวเลือกอ่าให้นักเรียนเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับที่จะมาเติมในช่องว่างตัวนี้นะครับนักเรียนเลือกตัวไหนนะครับอ่ะ A บอกว่า我很高兴认识你我很高兴认识你 B ตอบกลับมาบอกว่า我จุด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 很高兴认识你นะครับ我จุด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 很高兴认识你คำนี้นะครับคำนี้ออกเสียงว่าอะไรอ่ะคำนี้เราลองแปลเนาะเราลองแปล A บอกว่าคุณน่ะอ่ะฉันน่ะดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณเพราะว่าอะไรคำว่า我我มีความหมายว่าฉัน 很高兴很高兴มีความหมายว่า很高兴มีความหมายว่าดีใจมากนะครับ认识你认识你มีความหมายว่ารู้จักกับคุณฉันดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณ B ตอบมาว่า我很高兴认识你แต่มีตัวให้เติมอยู่ข้างหน้าคราวนี้จะแปลว่าจะต้องเติมตัวไหนนะครับระหว่างหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีคำว่าชงมีคำว่าจ้ายมีคำว่าหยีแล้วมีคำว่าตัวนะครับเติมข้อไหนอ่าเราลองแปลเมื่อกี้เราแปลแล้วเนาะฉันดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณ B ก็ตอบกลับมาว่าฉันจุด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 ดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณจะสังเกตว่าประโยค A กับประโยค B มีความคล้ายกันนะครับก็คือมีความเหมือนกันนั่นแหละว่าดีใจทั้งคู่ที่ได้รู้จักกันคราวนี้การที่เราจะบอกว่าสิ่งสองสิ่งเนี่ยอ่ะ A เหมือนกับ B เนี่ยกล่าวคล้ายๆกับ B เนี่ยเราจะพูดว่าอะไรล่ะเราจะพูดว่า我也นะครับตอบข้อสาม我也很高兴认识你แปลว่าฉันก็ดีใจมากที่ได้รู้จักกับคุณนะครับมันมีความหมายว่าก็นั่นเองเพราะฉะนั้นแสดงถึงความว่า A เหมือนกับ B นั่นเองนะครับถัดไปข้อที่หกนะครับตัวเลือกในข้อใดแปลจากอ่าตรงนี้อาจารย์แก้โจทย์นิดนึงเป็นจากจีนเป็นไทยได้ถูกต้องตัวเลือกในข้อใดแปลจากจีนเป็นไทยได้ถูกต้องข้อไหนครับอย่างแรกนะครับนักเรียนต้องเอ่อจับ keyword ของมันให้ได้ก่อนว่า请เนาะ请จะบวกด้วยเป็นถามใครอ่ะคราวนี้请ตัวนี้บวกด้วยคำว่าหนีหนีคือใครครับหนีแปลแปลว่าอะไรหนีหนีคือคุณนั่นเองอ่ะคำว่าคุณนะครับอ่ะคราวนี้ตัวตัวปังจู้ตัวตัวเนี่ยไปขยายคำว่าปังจู้นั่นเองตัวตัวแปลว่ามากๆปังจู้แปลว่าการช่วยเหลือช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือมากๆ <coughs> ขออภัยครับขอเชิญคุณช่วยเหลือมากๆอ่ะตอบข้อสองนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปสิบเจ็ดนะครับตัวเลือกในข้อใดแปลจากไทยแปลจากจีนเป็นไทยได้ถูกต้องอันนี้เป็นการทดสอบเรื่องการใช้เต๋อนะครับว่านักเรียนสามารถแปลได้ไหมอ่ะมาดูกันอ่ะเราเวลาเราเจอเต๋อเนี่ยต้องแปลจากตรงไหนมาก่อนนะเราต้องแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะเจอเต๋อคำสุดท้ายของคำว่าคำสุดท้ายก็คือของประโยคนี้คือคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อมีความหมายว่าอะไรครับคุณครูเนาะอ่ะคุณครูอ่ะคราวนี้คุณครูสอนภาษาอะไรตอนนี้มีมาขยายครูหนึ่งคำก็คือฮั่นหยู่ฮั่นหยู่แปลว่าภาษา จีนนั่นเองฮั่นหยู่เหล่าซือก็คือคุณครูสอนภาษาจีนของใครล่ะมีคำว่าเตอะเตอะแปลว่าของฮั่นหยู่เหล่าซือเอาแล้วมีเตอะอยู่ข้างหน้า อ่าคำว่าหว่อเมินหว่อเมินแปลว่าอะไรครับ อ่าหลายคนตอบผิดหว่อเมินแปลว่าหว่อแปลเหมือนคำว่าคำว่าหว่อที่แปลว่าฉันไม่ใช่นะครับหว่อเมินหว่อแปลว่าฉันส่วนคำว่าเมินไปตามกลายเป็นคำว่าพวกฉันหรือพวกเราอ่ะคราวนี้เราก็จะแปลทั้งประโยคแปลว่าหว่อเมินอ่ะ เตอะฮั่นหยู่เหล่าซือก็แปลว่าอ่า อ่าเขาจะแปลว่าคุณครูภาษาจีนของฉันนั่นเองนะครับของฉันเนาะนะถัดไปนะครับเป็นข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้าอันนี้ให้นักเรียนพิจารณาดูว่าสิ่งที่นักเรียนนะครับอ่า อ่าเคยเรียนไปแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนเนี่ยข้อใดถูกข้อใดผิดนะครับข้อสิบแปดคนจีนแซ่ในวงเอ่อในวงเล็บอ่ะก็คือนามสกุลนั่นแหละของคนจีนเนาะอ่ะจะอยู่ด้านหลังชื่อจะอยู่ด้านหน้าถูกหรือผิด อ่าลองไปดูมานะครับอ่าต่อไปนะครับอ่า เทศกาลที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนหรือเทศกาลวันตรุษจีนคือเทศกาลวันตรุษจีนถูกหรือผิดครับ อ่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะตรุษจีนเนาะ อ่านะครับสิบยี่สิบนะครับสิ่งประดิษฐ์นะครับโบราณที่ยิ่งใหญ่ของจีนคือเข็มทิศกระดาษ เงินเหรียญและการพิมพ์ถูกหรือผิดอ่า อะไรมีการสลับกันหรือเปล่าหรืออะไรหายไปนะครับอ่าลองพิจารณาข้อความดีๆนะครับจุดที่สูงที่สุดนะครับข้อยี่สิบเอ็ดจุดที่สูงที่สุดนะครับของโลกที่อยู่บนเทือกเขาเอเวอเรสต์นะครับอยู่ระหว่างประเทศจีนกับรัสเซียถูกหรือผิด อ่าลองพิจารณาดูนะครับข้อคำตอบเป็นล้วนแต่อยู่ในหนังสือหรือเป็นสิ่งที่อาจารย์สอนไปทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยให้นักเรียนลองไปทบทวนดูนะครับใน part นี้ถ้าข้อใดถูกให้นักเรียนกาข้อที่หนึ่งถ้าผิดกาข้อที่สองนั่นเอง ถัดมานะครับถัดมาเป็น ข้อที่ยี่สิบสองประเทศจีนอ่ะประเทศจีนนะไม่ใช่ประเทศเฉยประเทศจีนเป็นต้นตำรับของการปลูกชาซึ่งมีประวัติยาวนานถึง สองพัน ปีจริงไหม อ่าลองไปดูนะลองไปดูประเภทประเพณีการพันเท้ามีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงใช่ราชวงศ์ชิงไหม อ่าลองไปดูมานะครับแซ่ของคนจีนที่มากที่สุดในประเทศไทยคือแซ่หวางจริงไหม อ่าลองไปดูมานะครับ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยของคนจีน เรียกว่าการสอบเกาเข่าถูกไหม อ่าลองไปดูนะครับ ลองไปดูมา ต่อไปเป็น part สุดท้ายนะครับ part สุดท้ายก็คือเป็น part ที่อาจารย์เอาข้อสอบมาจากเอ่อ เอ่อ เนื้อหาที่เป็นเอ่อการ ประโยคที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันเนาะอ่ะเรามาดูกัน มันก็คือการที่นักเรียนเนี่ยจับคู่ภาษาจีนนะครับ เวลาตอบให้ตรงกับสถานการณ์ที่ให้ถูกต้องนั่นเอง อย่างข้อหนึ่งนะครับ ตัวเลือกในข้อที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงข้อที่หนึ่งนะอ่าตรงนี้นะอ่ะเหมยว่นถี เหมยเว่นถีเหมยแปลว่าไม่เว่นถีเว่นถีแปลว่าปัญหาเหมยเว่นถีไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสองเหมยกวนสิ เหมยกวนสิเหมยนะครับอ่าเหมยกวนสิแปลว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เรามักจะใช้คู่กับคำว่าตุ้ยปุฉีตุ้ยปุฉีแปลว่าขอโทษนะครับ ตอบกลับมาว่าเหมยกวนสิไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรอ่ะต่อไปข้อที่สาม ฟ่างซินปะ ฟ่างซินปะฟ่างคือการวางซินคือหัวใจนั่นเองฟ่างซินวางหัวใจอ๋อวางใจนั่นเองครับฟ่างซินปะปะมีความหมายว่าเถอะฟ่างซินปะวางใจเถอะนั่นเองนะครับ ต่อไปอ่ะเป็น เหมยฉือเจียลาเหมยฉือเจียลาเหมยหรือเหมยโยเนี่ยเป็นแปลว่าไม่มีเนาะฉือเจียนฉือเจียนแปลว่าเวลาลาแล้วอ่ะเหมือนประมาณเนี้ยเหมือนแล้วอย่างเงี้ยเหมยฉือเจียลาไม่มีเวลาแล้วนะครับ หรือหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะข้อห้านะครับ อ่า เหลิงจิ้งเตี๋ยเหลิงจิ้งเตี๋ยเหลิงจิ้งนะครับ มีความหมายว่า ใจเย็น ส่วนเตี๋ยเป็นแบบหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะเป็นคำลงท้ายว่าเออนิดนึงอะไรเงี้ยอ่าใจเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะต่อมานะครับอ่าคำพวกเนี้ยอ่าสมมุติว่าในข้อสอบเนี่ยเป็นคำพวกนี้นักเรียนก็แปลสามารถแปลได้หมดแล้ว คราวนี้แปลได้หมดแล้ว นักเรียนลองมาดูสถานการณ์ทางด้านขวาเนาะถ้าอยู่ในข้อสอบก็จะอยู่ทางด้านล่างของนักเรียนอ่ะนักเรียนลองมาดู หากนักเรียนมาดูสถานการณ์ หากเพื่อนนักเรียนกำลังใจร้อน เนื่องจากจะ เอ่อเนื่องอ่านักอ่าเนื่องจากอ่าหากเพื่อนนักเรียนกำลังใจร้อน นักเรียนจะกล่าวว่าอะไรนะครับอ่ะเราก็ต้องบอกให้เพื่อนอะไรไงครับ ถ้าใจร้อนอยู่ก็ต้อง ใจเย็นใช่ไหมอ่ะข้อไหนแปลว่าใจเย็นลูก อ่าคำว่าเหลิงจิ้งเต๋อนะครับเหลิงจิ้งเต๋อนักเรียนก็เอาทำไง นักเรียนก็นะครับ นักเรียนก็ ใช้นะครับ นักเรียนก็ กาข้อตัวเลือกข้อห้านะครับ ตัวเลือกข้อห้าตรงไหนนะ อยู่ไหนนะอ่าอยู่นี่ใช่ไหมอ่าเอาข้อห้านะครับ อ่าเลือกข้อห้าในข้อที่ ยี่สิบหกนั่นเองนะครับ ในข้อที่ยี่สิบหกเลือกข้อห้าในข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ตัวเลือกที่ห้าเนี่ยเพราะปกติกระดาษคำตอบเราจะมีห้า ห้าช้อยใช่ไหมอ่านักเรียนก็เลือกข้อที่ห้าไป แล้วข้อยี่สิบเจ็ดอ่าถ้าสอนเกินเวลาล่ะต้องใช้คำพูดไหนนะครับ ถ้านักเรียนมีเพื่อนสนิทแล้วต้องการอ่าเพื่อนสนิท อ่าหากเพื่อนสนิทขอโทษนักเรียน นักเรียนจะพูดว่าอะไรอ่าแล้วก็เมื่อนักเรียนลงมือทำอาหารเย็นเองนะครับ แต่แม่ไม่ไว้วางใจนะครับ อาจจะคิดว่าเออเราทำไม่ได้เงี้ยจะตอบแม่ว่าอะไร หากนักเรียนทำงานกลุ่มและจะบอกเพื่อนว่าไม่มีปัญหา นักเรียนจะพูดกับเพื่อนว่าไง ลองเอาตัวพินอินอ่ะลองเอาตัวประโยคพวกเนี้ยอ่ะหรือคำวลีพวกเนี้ยไปจับคู่กันนะครับ ให้ถูกกับตัววันเอ่อตัวตัวเลือกที่ให้มาเนาะข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับ แล้วกาลงไปนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับสามสิบข้อนะครับสามสิบคะแนน ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับที่เอามาให้ดูเนาะว่าว่านักเรียนจะสามารถ ทำได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็เราฝากนักเรียนไปทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับ บางทีอ่ามันอาจจะยากแต่ถ้าเราทบปั่นทบทวนเนื้อหาเราก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้นะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจในการทำข้อสอบทำข้อสอบได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะครับอ่ะขอขอบคุณนะครับสำหรับเทอมนี้นะครับ เราไปแล้วนะครับอ่ะบ๊ายบายครับ รอดูเกรดนะครับครับ สวัสดีครับ